คุณผู้ชมคะ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมามินได้มีโอกาสไปเดินชมงานวันนักประดิษฐ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ทางสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติหรือว่าวช.ได้จัดขึ้นด้วยคอนเซปต์ที่ว่า Creativity and Inspiration ทั้งนี้ก็เพื่อสื่อความหมายถึงการจัดกิจกรรมที่สร้างแรงบันดาลใจในการประดิษฐ์คิดค้น หรือการส่งเสริมและก็พัฒนาความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของนักประดิษฐ์นักวิจัยและก็เยาวชน และก็ยังถือว่าเป็นการนำเสนอผลงานผลิตภัณฑ์ และนวัตกรรมที่สามารถนำไปพัฒนาต่อยอด สู่การใช้ประโยชน์ได้ต่อไปค่ะและนอกจากนี้นะคะ ยังมีอะไรให้มินได้ติดตามอีกเยอะเลยล่ะค่ะ แต่ว่าจะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวตามมินไปพูดคุยกับผู้จัดงานในครั้งนี้ พร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีนะครับ ครับ
ท่านคะขออนุญาตค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอืม
คุณผู้ชมค่ะ และนี่ก็คือผู้ที่จัดงานวันนักประดิษฐ์นะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ศาสตราจารย์นายแพทย์สุทธิพรจิตวิทยาภาพ เลขาธิการคณะกรรมการวิจัยแห่งชาตินั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการจัดงานวันนักประดิษฐ์ในปีนี้ มีไฮไลท์สำคัญหรือว่ากิจกรรมที่น่าสนใจยังไงบ้างคะ
จริงๆแนวคิดเราคือเรื่องของความคิดได้เริ่มแล้วก็แรงบันดาลใจ
ค่ะ อ่าฮะ
หมายความว่าจริงๆปกติเนี่ยเราเองเนี่ยเอ่อเวลาจะทำอะไรต่างๆเราก็อยากไปมีความคิดที่อยากจะทำนู่นทำนี่ให้ดีขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหมแต่จะทำให้มันเกิดได้ผลจริงเนี่ยยากนะฮะ
ค่ะ
เรามีความคิดสักพันความคิดเนี่ยออกมาเป็นสิ่งประดิษฐ์ได้หนึ่งชิ้นเพราะฉะนั้นเราจึงอยากให้คนที่มาร่วมงานคนที่มาแสดงให้เห็นภาพว่า
อ่า
แรงบันดาลใจคือเอ๊ะเขาคิดแล้วเขาทำได้ยังไงใช่ไหมทำไมเราคิดแล้วทำไมทำไม่ได้
ค่ะ แล้วนอกจากบูธกิจกรรมต่างๆแล้วยังเห็นว่ามีการมอบรางวัลด้วยในปีนี้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการมอบรางวัล
ถือโอกาสครับในวันนักประดิษฐ์นั้นเนี่ยเอ่อมอบรางวัลเรียกว่าเอ่อของสภาแห่งชาติซึ่งประกอบด้วยสี่อย่างนะครับ
ค่ะ
อันดับแรกก็หนีไม่พ้นเรื่องของผลงานประดิษฐ์คิดค้นนะครับที่มาแสดงเนี่ย
ค่ะ
เราก็จัดประกวดนะครับก็มอบรางวัลให้
จะสามารถติดตามผลงานต่างๆของทางวช.ได้ยังไงบ้างคะท่าน
ครับขณะนี้นอกเหนือจากที่เอ่อมาดูในงานแล้วนะครับเรายังทำเรียกว่าเป็นสกู๊ปสั้นๆ
ค่ะ
ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับซึ่งก็จะออกในรายการ เอส เอ็ม อี ชี้ช่องรวย
ก็สามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะมินต้องขอขอบคุณศาสตราจารย์นายแพทย์สุทธิพรจิตมิตรภาพเลขาธิการคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับทางรายการค่ะขอบคุณค่ะ
ดีครับ
คำถามที่ร่วมสนุกรายการในวันนี้ถามว่าสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติจัดงานในวันนี้มีชื่องานว่าอะไร หนึ่ง งานวันนักประดิษฐ์ สอง งาน Innovation ทราบแล้วเขียนคำตอบมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ผู้ที่ตอบคำถามถูกต้องห้าท่านจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการค่ะ
สนับสนุนโดย สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ